เราอยากลบรอยจุดด่างดำเนี่ยตรงเนี้ยแล้วก็ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเคล็ดลับนะคะถ้าเกิดว่าสีมันเข้มจนเกินไป แปะไปแค่นี้ก็พอค่ะ มากันค่ะต้องบอกก่อนนะคะว่าทิวลิปได้ลงรองพื้นไว้แล้วนะคะซึ่งทิวลิปมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราลงรองพื้นไว้แล้วอะหน้าเรามันก็แบบเออเริ่มเริ่มดูเป็นผิวแบบเป็นงานผิวแล้วแต่จริงๆอะเราอยากลบรอยจุดด่างดำเนี่ยตรงเนี้ยแล้วก็ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเราจะทำอย่างไรนะเมื่อวานนี้นะคะทิวลิปก็ไปเดินช้อปปิ้งมาแล้วก็ไปเจอคอนซีลเลอร์ตัวหนึ่งค่ะเป็นของยี่ห้อนี้เลยค่ะของยี่ห้อ NARS ค่ะเพื่อนๆรูปรูปร่างของกล่องเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
รุ่นนี้จะชื่อว่า NARS Soft Matte Complete Concealer ค่ะ เป็นคอนซีลเลอร์รุ่นใหม่ไฟแรงของ NARS เลย เปิดกล่องมาจะมาในรูปแบบกระปุกแบบนี้เลยค่ะ คอนซีลเลอร์ของ NARS ตัวนี้นะคะ ของเขาจะเป็นเนื้อ matte ค่ะทำให้หน้าเรียบเนียน แนบไปกับผิวไม่มีส่วนผสมของน้ำมันใด ๆ เลยค่ะ
ในเคาน์เตอร์เขาบอกว่าให้ใช้แปรงคอนซีลเลอร์แต่ทิวลิปไม่มีแปรงคอนซีลเลอร์ทิวลิปก็จะใช้แปรงนี้นะคะแล้วก็จะจุ่มเนื้อครีมไปแบบนี้เลยค่ะ warm ที่ฝ่ามือแบบนี้นะคะแล้วทุกคนก็ แปะไปแค่นี้ก็พอค่ะ แปะไปแค่นี้ก็พอ เคล็ดลับนะคะถ้าเกิดว่าสีมันเข้มจนเกินไปใช่ไหมคะเขาก็บอกว่าให้เอารองพื้นที่เราใช้ประจำเนี่ยเป็นเบอร์ที่ใช้ประจำทิวลิปใช้ของ NARS นะคะก็มา แต้มซึ่งก่อนที่จะแต้มนะคะเราต้อง warm เราต้อง warm ก่อนนี่เราก็ต้อง warm ที่ที่ตรงนี้ก่อน ซ้ำอีกรอบ เกลี่ยค่อยๆนะคะลงน้ำหนักเบาๆนะคะทุกคนเดี๋ยวรองพื้นมันก็จะแตกไปกันใหญ่ซึ่ง NARS เนี่ยมันจะเป็นงานผิวของเขาอยู่แล้วนี่เห็นไหม แค่นี้ค่ะเพื่อนๆไอ้จุดด่างดำที่อยู่บนใบหน้าเราก็จะหายไปแล้ว นี่ปุ๊บปุ๊บแค่นี้ หายไปเลยหน้าคือแบบใสเลยแล้วคราวนี้เสร็จปุ๊บเราก็ลงแป้งแล้วก็แต่งหน้าได้ปกติเลยอ่ะเดี๋ยวทิวลิปจะแต่งหน้าปกติให้เพื่อนๆดูนะคะซึ่งทิวลิปนะคะเป็นคนที่ไม่ชอบแต่งหน้าจัดอยู่แล้วเนาะทุกคนจะรู้ว่าพี่ทิวลิปคะบางคนแต่งพี่บางคนจะคอมเมนต์เข้ามาในคลิปของทิวลิปคะแต่งหน้าหน่อยค่ะซึ่งทิวลิปจะบอกว่าจริงๆฉันแต่งหน้าแล้วจ้ะทุกคนแต่ว่าปกติฉันเป็นคนไม่แบบไม่แต่งหน้าเข้มเป็นคนที่แบบแต่งหน้าแบบแต่งหน้าอ่อนๆแต่งหน้าเบาๆดูลุคเป็นธรรมชาติไม่ทำให้หน้าหนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่ะเดี๋ยวทิวลิปจะแต่งหน้าให้ทุกคนดูนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวขอตัดตัดไปที่การแต่งหน้าเสร็จเลยนะคะโอเค